ดูครับ ดูไซส์โอ้โหดูจากเท้าคนที่นั่งอยู่นะครับฮะอ่ะโจ้หน่อยปลาอะไร จวด จวด นี่ครับดูตัวครับ นี่จับไซส์ขนาดนี้นะฮะดูดูปลาได้อีกแล้ว โอ้ยเกินนะน่าเกินสามนะ อะไรครับมีคุดมาโอ้โห กระพงมาอีกตัวแล้วท่านผู้ชมเฮ้ย
คำเตือน วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้อาจจะมีภาพหรือเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมาะสม เช่น การดื่มของมึนเมา อย่าเลียนแบบ มันเปลือง
ต่อไม้ต่อไม้ เป็นไง โอเคครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง We are Angler นะครับหลังจาก อี พี ที่แล้วนะฮะเราไปกันที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เอ่อ ยังไม่เจอของใหญ่แต่ผมบอกเลยว่ามีตัวแน่นอนครับรามห้ากำลังจะมีเสน่ห์อีกครั้งนะครับเพราะโปะทรายเขาถอดถอนแล้วนะครับคราวนี้ปลามันไหลมันแน่นอนวันนี้นะครับ เรา จะไป หา ไอ้ยักษ์นะครับกระพงยักษ์แห่งบางขุนเทียน จะต้องหามันให้เจอนะครับเพราะมันจะสิ้นสุดฤดูกาลอยู่แล้วครับตอนนี้ก็เริ่มซาไปเรื่อยๆแล้วนะ ตอนนี้จะปลายกุมภาแล้วกลางกุมภาแล้ว เนี่ยพอหมด หมดหนาวเนี่ยก็มีโอกาสน้อยลงถามว่ามีไหมมันก็มีตัวแหละครับแต่ว่า มันจะไม่กินคึกคักเหมือนตอนหน้าหนาวแค่นั้นเองสังเกตช่วงนี้นะฮะกระพงจะเริ่มซาๆนะครับ มันก็จะไปไกลขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางเข้ามาครับ ดูว่าจะเจอตัวใหญ่หรือไม่วันนี้เราก็จะตกหลายๆรูปแบบนะผมลองดูว่า อาจจะตกปลาอื่นบ้างนะครับ คือบางทีกระพงมันรอนาน ไม่รู้อ่ะแล้วแต่ดูสถานการณ์อีกทีเดี๋ยวดูน้ำก่อน สู้ๆ Angler ลุยครับเดินทางเข้ามาครับ let's go เดี๋ยวไปหาซื้อกุ้งก่อน สู้ๆ Angler นี่ครับ ร้านป้าอ๋อกุ้งเจนนะฮะ โอเคได้กุ้งแล้วครับ น่าจะประมาณสามสิบตัวได้สามสิบสี่สิบตัว โอเคเดี๋ยวเดินทางเข้ามากันต่อครับโลสามร้อยครับวันนี้กุ้งใหญ่หมดนะครับ ก็ได้อยู่ตัวสวยอยู่ โอเคเดี๋ยวเดินทางเข้าหมายบางตะเบนครับ let's go
ออกไปตกปลาให้ทั่วหัวใจ พวกเราคือนักตกปลา We are angler ใจรักในธรรมชาติสายน้ำและปลาพร้อมใจกันออกไป
แล้วตามันต้องมองทะลุน้ำเลยมั้ง
ความสุขนี้มีแค่เรา
อืมโอเคท่านผู้ชมน้ำแดงก่ำเลยนะฮะ นี่นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ ขออนุญาตถ่ายพี่เขาหน่อย เป็นไงครับพี่ได้ข่าวเมื่อวานได้ไปกี่ตัวครับ คราวที่แล้วเขาก็เหมาบนสะพานไปนะเมื่อวานเอาไปกี่ตัวครับเมื่อวาน
เมื่อวานได้ไปสี่ตัวครับผม
สี่ตัวครับเปิดเปิดรูปโชว์เลยครับเดี๋ยวคนดูเขาจะว่าผมโม้
ได้ไปสี่ตัวเมื่อวาน
อ่าเดี๋ยวให้ดู ทำไมพี่ศักดิ์ไม่มา <laughs> ลองหาเลย
เมื่อวานได้ไปสี่ตัว
สี่ตัวนะครับเมื่อวานกดที่ไหนครับบนสะพาน
บนสะพานครับผม
นี่นะครับบนสะพานนี่นะครับสี่ตัว เจ้าประจำเรานี่เองนะครับเขา
ได้ไปสี่ตัวเมื่อวาน
นี่นะครับ ดูครับ ดูไซส์โอ้โหดูจากเท้าคนที่นั่งอยู่นะครับห้าหกโลทั้งนั้น โอ้โห วันนี้จะเอาอีก
วันนี้จะเอาอีก วันนี้จะมาบู๊อีก
โอ้ โอ้โหแบ่งๆมั่งก็ได้พี่เอาอยู่คนเดียว <laughs> ไม่ธรรมดานะ ช่วงนี้มันกินหัวน้ำเปลี่ยนเนาะมันกินช่วงน้ำเปลี่ยน น้ำน้ำเช้าตัวหนึ่งแล้วก็น้ำบ่ายสาม
นี่ครับ ประมาณประมาณบ่ายสองได้แล้วสาม
นี่ นี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหพี่เขานี่ครับบนสะพานนี้เองนะฮะบนสะพานนี้นะครับ ก็คนที่เราบอกนี่นะครับเจ้าประจำเรานี่เอง โอเคเดี๋ยวรู้กันครับเดี๋ยววันนี้ของผมบ้างแล้วผมมาแล้ว
วันวันหยุดก็
อืม
ประมาณนี้ครับ
ใช้ชีวิตอยู่กับบนสะพานนะ ความสุขของเราอยู่บนนี้ มีสุขที่ไหนก็ไปที่นั่นอ่ะนี่เลยครับพวกนักตกปลาเป็นแบบนี้นะฮะไปที่ไหนแล้วมีความสุขใช่ไหมอ้วน
นั่นนะครับบนสะพานยังมีอีกนะครับ นักบู
<laughs> กลับบ้านเนี่ยตั้งแต่เมื่อวาน โอ้ยตายตายตายเอามีพี่หนึ่งอีกคนนะฮะอยู่นู่นนะครับนู่นครับนู่นครับโมอยู่นู่น นะครับพี่นัทแล้วก็นอนสลบสลายไปแล้ว อ่ะโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะมีตัวไหม นะเนี่ยฮะอ่ะดูปรากฏไปสักไม้หนึ่ง หนอนแดงขายขายเท่าไหร่
เอาแล้วตอนนี้อยู่แน่
เขาบอกว่าเขาขายหนอนแดงฮะหนอนหนอนเขากินดี
ถ้าปั่นขนาดนี้อยู่แน่
อืม
อ่า
โอ้ยไม่ balance กับตัวเลย โอ้ยคนเราอันนี้รอน้ำนะท่านผู้ชม รอน้ำไปก่อน อ่ะนี่ครับผลงานกุ้งอ่ะโจ้หน่อยปลาอะไร
เนี่ยจวด
จวด
สีทองด้วย
ปลาจวดทอง
ถ้าเกิดเอาไปขายได้นี่นะ
เฮ้ยถ้าเกิดตัวแปดโลขายได้เลยนะ
อ่าผมจะไปขายร้านทอง
อ๋อโอเคจวดสีทอง โอ้ยตาย มีข่ายขวางอยู่นะนี่นี่นี่เห็นข่ายไหมเดี๋ยว หาทางเอาขึ้นก่อน
สายลงซ้ายขวาเลย
ข่ายดักข่ายดักหมดแล้วอ้าวลงกันอีกเอาเอาให้พอ หน่วยเก็บกู้หน่วยเก็บกู้
กลัวเยอะทอดเก็บมาด้วย
นี่นะครับ
กลัวทั้งนั้น ของผมทั้งนั้นเลย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวรอต่อไป
ไม่ได้ลงไปช่วยนะลงไปหากู
ไม่ต้องลงแล้วเรียบร้อยแล้ว
บอกแล้วมันไม่ใช่ไอ้นี่
โอเคท่านผู้ชมก็
บอกแล้ว
มันเป็นเชือกมัดอะไรมา
เอาไม่รู้นะ
เชือกอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดู ขาดหมดเลยอ่ะตีขาดหมดเลย อ๋อ อ๋อ อ๋อมันก็เลยตัดพอตัด ตีตีเบ็ดไปขาดหมดเลยนะ
มันเป็นอวนอวนไม่ใช่อวนว่าง
อ้าวแล้วไงทิ้งไว้นั่นน่ะ ไม่ขึ้นไงติดใจ ไม่ยืนบนหินหรือเปล่า เอาเหรออยู่ตื้นขนาดนั้นเลยอะ เออว่ะ โคตรตื้นเลย ได้เฉลยว่ะ นี่สายสีแดงไม่ต้องบอกเลยว่าของใครอ่ะ กระพงนะครับ
กระพงนะครับ ยังไม่ได้เลย
กี่ขวด กี่ขวดแล้วครับ
สิบกวด
โอ้โห กินขนาดนี้นี่ครับ Angler แล้วใส่เสื้อรอเลยนี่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 เคยดูไหมเคยดูช่องนี้ไหมอ๋อเคยดูอยู่โอเคโอเค
น้องมันชอบมันอยากจะเชื่ออย่างเงี้ย
เออ
ถามลุงนี่ลุงได้ปลาอย่าง
ลุงลุงได้ปลายัง
ได้ปลาอย่าง
ถามลุงได้ลุงได้ปลายัง
ไป
ถามลุงดิ
ได้ปลา
เสือหลายขวดเลย โอ้
ลุงได้เสือ
อ่านี่นะครับ อ่ะดูนะค่าคันห้าสิบบาทนะครับเช้าถึงสิบแปด แล้วก็ขอเพิ่มค่าไฟสิบบาทนะครับนี่นะครับเบอร์โทรอ่ะไม่ต้องพูดแล้วค่าคันห้าสิบบาท นี่ครับมิตรภาพนะฮะนักตกปลาด้วยกันนะมา ฝั่งนี้เขารอตกปลากดกันเราก็รอกระพงกันต่อไป อ่ะมาดูกันพี่เอาไว้เลยอันนั้นอ่ะยังมี
เอาไว้ เอาไว้ไม่ได้หรอก
เอ้าก็หมดก็ซื้อใหม่สิ
ฮะเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหดึงขนาดนี้ เฮ้ย ตีกลางน้ำว่ะ อ่ะไหนๆก็ถ่ายแล้วนะฮะ พักเดียวกระพงวูบขึ้นมาแล้วมึงเอ้ยบันเทิง
บอกว่าท้องหาย
<laughs> ไว้ใจไม่เคยได้เลยดูพวกนี้ เอาเอาเอานี่ก็ดึงเอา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 กินกันขนาดนี้เอากินคู่เลยเอาโอ้เอามาโชว์กล้องเลย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยคันนี้ เอาคันนี้อีก อ่ะคันม่วงอีกอ่ะต่อเนื่องเลย ซาบิกิซาบิกิ
เอาให้ไม่โดนหรอก
เปลี่ยนเบ็ดเถอะเปลี่ยนตัวเบ็ดเถอะ
เสียงใหญ่ขึ้น
เปลี่ยนตัวเบ็ดเลยเปลี่ยนเลยเนี่ย
ใหญ่ดีใหญ่เลย
เอาเบ็ดใหญ่ดีกว่าเบ็ดนั้นมันไม่ติด นี่ไงเบ็ดเขาอยู่นี่ ตีใส่เลย สัตว์เลยพับพับ พับเออ โอ้ยเขาหยุดพอดี โอ้โห แม่งเกือบ แม่งดึงเล่นแล้ววะ โคตร
อ้าว
โคตรเถื่อนเลย
รอใส่เอ็นใครไปแล้วอ่ะ
อ้าว ใครโดนลาก
อ่าโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวรอดูรอดู นี่นะครับน้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้วฮะที่รอคอย
น้ำเริ่มเปลี่ยนสีปลาเริ่มกินแล้ว
ปลาเริ่มกินน้ำเริ่มเปลี่ยน
หนแดงซื้อมาทำไมอะตั้งเยอะแยะ
เดี๋ยวรอดูว่ากระพงจะกินคันใครก่อน
หนแดงซื้อมาสองสามร้อยซื้ออกไก่สี่สิบบาท เป็ดสองฟอง มาได้มาได้ตัวคนเดียว
เฮ้ยครับโอ้ยโอ้ย
ไม่ได้เลยหมุนไม่เป็นผมไม่หมุนไม่เป็น
หมุนไม่ได้มือ โอ้โห โอ้โหแค่มือขวาเนี่ย ดึงมากัดหัวทิ่มเลยเอา
เฮ้ยเด็กกินได้
เฮ้ยปลาบูทำไม ปลาบูทำไมมันลายเขียวๆอ่ะ เฮ้ย ไม่เคยเห็นลายมันสักที
อันนี้ไม่ใช่บู
ไม่ใช่บูปลาอะไรอ่ะ
ปลาจีน ใช่ปลาจีน
อ๋อปลาตีน
ไม่ปลาบูจากคล้ายๆปลาตีนเนี่ย
เนอะดูลายครับท่านผู้ชมไม่เคยเห็น อันนี้นี่นี่ลายเขียวดูนะสะท้อนเขียวเลย อ๋อปลาตีนจริงๆด้วยหน้าเหมือนปลาตีนเลย เออปลานี่ไม่เคยเห็นจริงอันนี้ไม่เคยเห็น ปล่อยไปเถอะเอาเหรอ
ปล่อย
ไม่เอา
ไม่เอาปล่อยไปเถอะปล่อยไปเถอะอันนี้ปล่อยนะเนี่ยเราตกปลานะครับปลามันแปลกๆปล่อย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  อ้าวเราจะมาดูปลาไม่ทันเห็นเลยปลาเขียวด้วยตัวสีเขียว ไปแล้วไปแล้วเอาใหม่เอาใหม่ เออปลาแปลกๆเยอะว่ะ เออเริ่มไม่เคยเห็นจริงนะตาปลาตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่ถ่ายคลิปมา
เฮ้ย คันหักแล้วเนี่ย เหยียบหักเลยนะเนี่ย
เอาเอาเอาโอ้โห เอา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  โอ้ กินอะไรขนาดนี้ เฮ้ยมีไซส์เลย คันโค้งเลยเว้ย อ้าวโถ่เอ้ย อ่ะโอเคท่านผู้ชมเข้ารัวๆนะ หลุดปะหลุดตอดิ ต่อนะ เนี่ยน้ำมันเริ่มตีปลาเริ่มเข้า โอเคเดี๋ยวเรามารอกระพงกัน จะถ่ายจังหวะโอ้โหต่อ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 
สักเล่นเลย ขาดเลยตะกัวใหญ่ ไปแล้วพี่โน่นสี่แยกเลย
กลัวคันจะล่วงน้ำอีกเหมือนเมื่อกี้นี่เดี๋ยว
โอ้นี่ปัดไซส์ตะกั่วลงมาหน่อย รุ่นใหญ่เลยขาด เหยื่อไม่หมดเลย
ท่านผู้ชมตอนนี้น้ำเริ่มนิ่งนะฮะน้ำมันดันกันแล้ว ดูจากสว่างไม่ไหลแล้ว ตอนนี้น้ำน้ำนี้ดันน้ำป้อมเริ่มหยุด ฝั่งนี้เริ่มนิ่งไอ้ตรงเนี้ยในคลองมันดันมาไม่ได้ไหม เนี่ยสว่างอยู่กับที่แล้ว แปลว่าน้ำข้างนอกมันดันเข้ามาเนี่ยฮะน้ำเปลี่ยน กระพง วิธีการดูน้ำเนาะ น้ำหัวเปลี่ยนช่วงนี้แหละครับ อ่ะ เดี๋ยวมารอดูว่าจะมีโอกาสไหมนะครับถ้าเกิดบนสะพานล้อมครับโอ้โหบนสะพานคนเยอะมากวันนี้
หมายแตก
หมายแตกไปแล้วบนสะพานอ่ะ ปล่อยคลิปไปทีเดียวคนขึ้นสะพานกันบึ้มเลยอ่ะ ดูครับถามมีคนถามว่าตกบนสะพานได้ไหม ไม่ได้ครับ <laughs> ถ้าเกิดตำรวจมาเขาก็ไล่นะแต่เราก็
ได้ได้
ตามนี้แหละครับแล้วแต่คน
ตามความจะละ
อ่ากลับมาแล้วครับนี่ซาบิกิ
ก็
เขาบอกว่าต้องเอามือคุมทั้งตัวแบบนี้
วิ่งซื้อกล้วย
วันนั้นเอาไปทอดกินก็อร่อยอยู่นะ
อร่อย
เออเออทอดทอดกรอบอร่อยอยู่
ทอดทอดต้ม
อ้าวกลับมาแล้วครับเมื่อกี้เขาเก็บคันกลับไปแล้วนะฮะเขากลับมาแล้วเขารู้ว่าน้ำเปลี่ยน ปักหลักแล้ว ครับ อืมดึง เฮ้ยตะกลับเข้าแล้ว
กลับเข้าเดี๋ยวไอ้กดก็มา
เออ
เดี๋ยวไอ้กดก็มา ใจเย็นเดี๋ยวนั่งใจเย็น
เข้ารัวๆเลย
เมื่อกี้ก็ไม่ถ่ายนะ
แป๊บ
<laughs> เอา เอาเยอะแยะไปหมดเลยข้างปานมานะฮะนี่ข้างปานมาอีก โอ้โห ผูกแบบซาบิกิใช่ไหมเขาเรียกซาบิกินะเออ
อืม
กินยับเลยท่านผู้ชม
นี่ตะกับ
ตะกับเอออ่ะเดี๋ยวไปดูปลาหน่อยเดี๋ยวเพิ่งปิด นี่ครับดูตัวครับ นี่กับไซส์ขนาดนี้นะฮะดูดูปลาในถัง โอ้ โห
หลากหลายหลากหลาย
สุดยอดจริงๆ อืม อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกระพงกัน ฝั่งนู้นนะฮะที่ได้ห้าโลไป นู้นก่อน ครับอีคุดมาโอ้โห อ่ะอีคุดมามาเดี๋ยวพี่เอาไปเองตัวเนี้ย
เออให้เขาไป
อีคุดอีคุด
มันผอมมาตัวเนี้ย
หอมป่ะตัวนี้
อีคุดมาอีกตัวท่านผู้ชม อ่ะอ้วนมาใส่ถังพี่เอาไปไหนวะ
ผอม
อ่ะเดี๋ยวรออีคุดมานะฮะมากันต่อเนื่องเลย
หนอนแดงหนอนแดงอ่ะตีได้เวลาเลย
หนอนแดงหนอนแดง
ยืนรอเลย
เมื่อกี้
ไม่เห็นพ่อ
โหดูตัวดิดูตัวดิเขาถ่ายรูปกันอยู่เห็นไหมฮะดูตัวนะครับ โอ้โหมาอีกแล้ว โอ้ยเกินนะน่าเกินสามนะ นู่นนะถือมาแล้ววิ่งข้ามมาแล้ววิ่งข้ามมาแล้ว เอาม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 า โอ้ตัวนี้ โอ้ โหสุดยอดสุดยอด คุณนี่กะจะเอาทุกแมตช์เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห อ่ะเป็นไงเขาโดนอีกแล้ว เราตายตาย
ห้าโลกว่าหกโลแล้ว
มีสามสี่โลอ่ะตัวเมื่อกี้อ่ะ อ่ะโดนอีกแล้วท่านผู้ชม ทำไมปลามันไม่เข้าร่องนี้วะเริ่มสงสัยแล้ว กระพงไม่เข้าอยู่ร่องเดียวฝั่งนู้นมีนะนะบอกให้ผมขึ้นสะพานสะพานขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาห้ามตกบนสะพาน อ่ะเดี๋ยวรอของเราดิ
แมวมึงกินแน่วันเนี้ยเหนียว
รอ รอน้ำเงียบๆเลยดิมาแน่ จริงอ้าว โอ้มันกินจน อิ่มยังลูก
อยาก
กินจนอิ่มแล้วมั้ง
อิ่มแล้วเนี่ยเลี่ยนแล้ว กินจนเลี่ยน
เอาไหมเนี่ยปลาเนี่ยไม่เอาทิ้งนะไม่เอาปล่อยนะโอ้แต่มันกัดไปก่อนไม่ฉลาดมันกัดให้ตายก่อน อ่ะโอเคท่านผู้ชม เมื่อกี้บนสะพานขึ้นอีกแล้วนะฮะ โอ้สุดยอดจริงๆ
ปาล์มตีโค้งกว้างไปหน่อย
เราเรายังไม่กระดิกเลยท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมบนสะพานขึ้นอีกแล้ว ได้ทุกวันเลยเมื่อวานก็ห้าตัวสี่ตัว วันนี้ก็ขึ้นอีกตัวแล้ว ทำไมน้ำปลามันเข้าอยู่ร่องนู้นมันเป็นลานหินนะฮะตรงนั้นเป็นลานดินแล้วก็เป็นเป็น ลานที่แบบปลามันจะเข้ามีโอกาสที่ปลามันจะกินอะไรมากกว่า
ปลากินแล้วพี่
เดี๋ยวมารอดูว่า
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
ฝั่งเราจะมีไหมนะครับ ก็ได้ตลอดเลยวะ เฮ้ยเชื่อเลยอะ เกี่ยวกันหรือเปล่าเกี่ยวกันหรือเปล่าเกี่ยวคันนู้นคันนู้นคนนู้น เราไม่โดนเรายังไม่โดน อ่ะเดี๋ยวรอดูต่อไปท่านผู้ชมยังมีเวลาอีกสองชั่วโมง
ปานตีโค้งกว้างไปหน่อยครับ
เออมันตีอ้อมไปนู่น
นู่นเลย
มัน มันอ้อมไปนู่น
ใช่มันดิฟมันดิฟ
เอออ่ะ โอเคเดี๋ยวมารอลุ้นกัน ฝั่งเราจะมีไหม กระพงมาอีกตัวนะท่านผู้ชม นี่ครับดูครับ โอ้ อะไร กุ้งกุ้งอ่ะ โอ้ยตัวนี้มีสิบจริงว่ะ มีสิบจริงว่ะ ลุงคายลุงคาย ผมไม่ในคลองไม่มีไซส์สิบด้วยนะ เนี่ยนู่นไง เขาลง เออ อะ
นี่กุ้งขาวด้วยเนี่ยกุ้งดีนี่
เอาเลยพี่ผมเชื่อพี่มีกุ้งดี
มันแบบว่ามันแฉะ
โอเคท่านผู้ชม มามาอีกตัวแล้วท่านผู้ชม นี่ครับ ไซส์สิบเลยอะตัวเมื่อกี้โอ้ยกระพงเยอะว่ะแต่ไม่กินเบ็ดเรา
เออ
อ่ะ
ห้าสิบบาท
โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของมันแล้วกับการมาตกปลาที่ หมายบ้านตะเพนนะครับค่าคันห้าสิบบาท บนสะพานก็เอาอีกแล้ว ฝั่งนี้เราไม่มีตัวเลยไหนวัน โอ้ย ยอมยอมความจริงนะนี่ฮะยอมความจริง อืมมันขึ้นอยู่แนวเดียว นี่แหละครับการตกปลามัน บอกยากนะ ฝั่งนู้นเมื่อวานก็ได้ไปสี่ตัว วันนี้ก็เอาขึ้นอีกตัวแล้วไซส์สวยเลยสามสี่โล เรายังไม่โดนนะฮะก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นี่แหละครับหมายธรรมชาติครับอะไรก็เป็นไปได้เราไม่รู้หรอกว่าวันไหนจะได้วันไหน ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงของแต่ละคน วันนี้คงพอแค่นี้นะครับคงเดี๋ยวติดตามได้ใหม่ใน อี พี หน้านะฮะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องๆนะ ที่คอยกดติดตามคอยกดไลค์นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าดูว่าเรา จะได้อะไรกัน ว่ากัน วันนี้พอแล้วครับ
ทุกวัน ความสุขนี้มีแค่เรา
โอเคไม่ได้ไม่ได้ โอเคพี่เป็นไงพี่ตึง ตึงเปี้ยโอ้โหเดือดร้อนว่าไง
พระอาทิตย์สดตน
ให้ จะกลับพี่อ่ะเอ้ยไม่ใช่อีคุดพี่อ่ะ
เราเก็บคันเบ็ดกลับบ้านด้วยรอยยิ้มกว้าง
อยากกินอีคุดสักตัววันนี้
ตัวใหญ่
แรงครับ
มาทำกับข้าว
ไม่ได้
นั้นฝันดี ไม่มีอะไรเทียบพวกเราคือ
มันต้องเบิร์นแล้ววันเนี้ยเอาอีคุดไปฝากเมียสักตัวนี่
ใจ รักในธรรมชาติสายน้ำและปลาพร้อมใจกันออกไปตกปลาทุกวัน
เฮ้ยโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ เอาพี่ออกคลิปตอนจบได้ไม่เป็นไรขอสักคลิปโอ้โหแม่งหมุนวิ่งหนี
ความสุขนี้มีแค่เรา
โอเคทุกคนสวัสดีครับอ่าโอเคโอเคเข้าใจแล้วอะไรนะวิ่งหลบขนาดนี้ โอเค
พระอาทิตย์อัสดงท้องฟ้าสีทองเราเก็บคันเบ็ดกลับบ้านด้วยรอยยิ้มกว้างเบ็ดปลาตัวใหญ่ มาทำกับข้าวคืนนั้นฝันดีไม่มีอะไรเทียบพวกเราพวกเราคือนักตกปลา We are angler ใจรักในธรรมชาติสายน้ำและปลาพร้อมใจกันออกไป